ก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้าไปในบ่อทรายนะคะ เพื่อไปส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ และพร้อมกันนี้นะคะ เราก็ได้มีอกไก่ต้มหอมๆมาฝากน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ถึงแม้ว่าจะทำได้เพียงเดือนละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็ยังดีกว่าที่น้องหมาเนี่ยจะกินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวตามที่พี่น้องส่งกันมานะคะ แล้วในการเข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เจอลูกหมาเนี่ยคลอดออกมาฝูงใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ที่เห็นว่าน้องหมาเนี่ยจะดูว่าไม่ผอมนักเนี่ย ก็จะเป็นอาหารเม็ดที่พี่น้องส่งมาแหละนะคะ ที่ผู้กองฝากคนงานในบ่อทรายไว้ คนงานก็จะนำมาแจกให้น้องหมาจรเหล่านี้ทุกวันนะคะ การซื้ออกไก่ของผู้กองเนี่ยก็เริ่มขึ้นจากร้านขายเนื้อสัตว์ร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ซื้อในปริมาณ80 กิโลกรัมนะคะ ทางนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ซื้อแล้วเนี่ยก็ต้องนำกลับมาที่บ้านนะคะ มาเจอน้องลูกบวชนะคะ อยู่ในโรงรถนะคะ แล้วก็มาล้างเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ต้มทีละหม้อละหม้อแบบนี้นะคะ จะมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนี่ยอยู่2ใบนะคะ ก็จะสลับกันทั้ง2หม้อเนี่ยจะพอสุกแล้วเนี่ยก็ตักออกให้เย็น พอเย็นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่ตู้เย็นไว้ จะเริ่มทำตั้งแต่เย็นวันก่อนที่จะเข้าบ่อทราย เย็นวันเมื่อวานเนี้ยก็คือทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้ก็เตรียมเข้าบ่อทรายนะคะ แล้วก็จะมีคนที่คอยชิมอยู่ที่บ้านหลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวเนี่ย ระหว่างที่เราต้มอกไก่เนี่ยกลิ่นก็จะหอมมากนะคะ น้องๆเนี่ยก็อยากกินก็ต้องแจกน้องๆในบ้านก่อน เนื้อไก่ที่ซื้อมาเนี่ยก็จะถูกล้างจนสะอาดนะคะ ข้าวสำหรับน้องหมาเนี่ยก็จะถูกซาวจนสะอาดนะคะ แล้วก็จะหั่นด้วยแครอท หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อให้ดูน่ากิน แล้วก็ได้มีวิตามินจากผักบ้างนะคะ พอหุงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะหุงซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายๆหม้อนะคะ เพื่อให้ได้ปริมาณมากที่สุดที่จะ กำลังที่จะสามารถทำได้แหละนะคะ นี่ก็คือพอจะเอาเข้าบ่อทรายเนี่ย ก็จะไปเอาเนื้อไก่ที่นึ่งไว้ออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะเตรียมอาหาร สำหรับน้องหมาจรในบ่อทราย เป็นอาหารเม็ดที่พี่น้องส่งกันมาหลากหลายสีสันหลากหลายยี่ห้อเนี่ย ขนขึ้นรถนะคะ ขนขึ้นรถทั้งกระบะท้าย ทั้งในตัวรถนะคะ ให้เต็มไปที่สุดเท่าที่จะสามารถเอาไปได้ทั้งหมดนะคะสำหรับอาหารที่พี่น้องส่งกันมาเนี่ยนะคะ แต่ว่า ก็จะต้องเผื่อพื้นที่สำหรับข้าวคลุกกับอกไก่นะคะ แล้วก็เนี่ยบางส่วนก็ถูกเอามายัดไว้ตามซอกตามมุมที่มันยังมีพื้นที่ว่างอยู่ในรถ แล้วก็จะไม่สามารถหล่นหายไปได้กลางทางนะคะ ในรถเนี่ยมันแน่นไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยต้องเอามาเทิร์นไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยในรถเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะมีข้าวที่หุงคลุกกับอกไก่ แล้วก็ใส่แครอท ร่วม10ถุงแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าหุงหลายรอบหลายหม้อมาก แล้วตรงข้างหน้าที่นั่งคนข้างคนขับเนี่ยก็จะใส่อกไก่เนื้ออกไก่ไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าพอผู้กองเป็นคนขับเนี่ยโต้งเป็นคนนั่งข้างๆเนี่ยโต้งอาจจะต้องเอาเท้าเนี่ยวางไปบนเนื้ออกไก่นะคะเพราะว่าพื้นที่มันเต็มแล้วจริงๆนะคะแล้วก็บ๊ายบายน้องลูกบวชของเรานะคะแล้วที่ลืมไม่ได้ก็คือใบตองที่บ้านผู้กองเนี่ยมีไม่ได้เยอะมากนะคะก็เอาไปเท่าที่จะสามารถเอาไปได้เพื่อเทข้าวให้น้องหมาจรเนี่ยกินบนใบตองนะคะแล้วระหว่างทาง ผู้กองก็แวะรับโต้งนะคะแล้ววันนี้โชคไม่ดีเลยฟ้าครึ้มมาตั้งแต่อยู่ในเมืองแล้วนะคะแล้วก็ขับออกนอกเมืองจากตัวเมืองเนี่ยไปที่จุดที่ผู้กองให้อาหารน้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอบางบาลอำเภอผักไห่แล้วก็ต่อเนื่องเขตรอยต่อพื้นที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองด้วยนะคะเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดอ่างทองด้วยกันนะคะระหว่างทางเนี่ย วันนี้ ทำใจเลยพยายามภาวนาขออย่าให้ฝนตกนะคะแต่ว่าไม่รอดนะคะวันนี้จะต้องเจอฝนกันแต่พร้อมลุยอยู่แล้วนะคะเพราะว่า วันนี้เราเข้าบ่อเย็นด้วยนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 เกือบ 6 โมงเย็นแล้วนะคะจะเห็นว่าอากาศเนี่ยครึ้มมากแล้วฝนเนี่ยตกตลอดทางเลย
อันนี้เทข้าวไว้ให้แล้ว โอเคเดี๋ยวมาแหละไม่มีใคร ไป ข้าวมาแล้วลูก ไปโอ้โหโอ้โหวิ่งมาหิวหิวหิวโอ้มาเลยลูกมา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 กับฝนไปมาแล้วลูกมา ไปไปเข้าไปกิน มาแล้วเร็วลูก เร็วเร็วเร็ว โอ้ยตายแล้วมาลูกมาลูกมา ลูกหมาเป็นคอกเลย มาเร็วลูกเร็ว
เราเจอหมาตัวแรกตั้งแต่ปากทางเลยนะคะเห็นวิ่งตากฝนอยู่1ตัว
เอ๊ะมีถุงอยู่พี่ลืมเอามา
แล้วพอมาถึงโรงงานร้างที่เราเจอแม่แดงสุริยาเนี่ย เราเจอหมาเกิดใหม่ตั้ง 2คลอกนะคะ
โน่นไปเทนู่นโน่นเทนู่น
คลอกนี้คือคลอกเล็ก
มากินลูกมากิน
นะคะน่าจะอายุสัก3เดือน แล้วก็จะมีคลอกที่โตกว่าเนี่ย อายุสัก 4-5 เดือนอีกคลอกนึงอีกนะคะเป็นหมาดำ
เอามาลูกมามานี้แล้วเร็วเร็ว
ทั้งหมดเลยนะคะ
มาลูกเร็ว
นี่คือผลพวงของการที่เราไม่สามารถจับแม่หมาที่ไม่เชื่องเนี่ย
ลูกเอาไก่อันนี้แยกออกมาคนละถุงไหม
มาทำหมันได้นะคะก็เลยทำให้เขาเกิด
เพราะว่าเดี๋ยวมันกินไม่ได้ยกถุงนี้เลยและเทก็ทำเลย
น้องหมาเนี่ยขึ้นมาใหม่แต่จุดตรงเนี้ย
ยกถุง
โชคดีที่น้องๆเนี่ยมีที่หลบฝนหลบแดดนะคะขาดก็เพียงอาหารเท่านั้น
โอเค มาคุยกัน คนละกอง
ก็ต้องแจกจ่ายแล้วก็แยกกันเป็นหลายๆกองนะคะสำหรับอาหารที่เรา
นี่แจกพี่แจกได้ โหลูกมาเพียบเลยหลายรุ่นเลยอ่ะ
ไปส่งให้น้องๆวันนี้นะคะ
ตรงนั้นเลย
เพราะว่า น้องๆอาจจะแบ่งเป็นก๊กเป็นกลุ่มนะคะนั่นแหละจะมีรุ่นที่โตขึ้นมาก็มีรุ่นเล็กมากนะคะที่เห็นอยู่ไกลๆลิบๆนู่นก็มีนะคะแล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าน้องหมาเนี่ยไม่ผอม
กินเลยแล้วแล้ว เดี๋ยวเราทำหมัน ไม่ทานไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าเป็นอาหารเม็ดที่พี่น้องส่งมาให้แล้วนะคะ
กินเลยลูกมากิน
ที่ผู้กองฝากคนงานไว้คนงานก็เอามาส่งแจกจ่ายให้น้องๆทุกเช้าจะมีรุ่นโตๆเนี่ยบางตัวนะคะ
แล้ว โอ้มันอดมาหลายวันแต่ไม่ผอมเนาะ แต่มาลูกมาเลย
ก็ไม่กล้าเข้าใกล้มาก็ต้อง
แล้ว
พยายามกระจายอาหารให้ได้มากที่สุดนะคะ
เดี๋ยวดินไม่น่าจะกัดกัน
แล้วก็วันนี้ฝนตกน้องๆก็คงหนาวกันแต่โชคดีที่น้องๆกลุ่มนี้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตากฝนเหมือนจุดตรงอื่นนะคะ ที่ตรงบ่ออื่นเนี่ยบางบ่อเนี่ย
ต้องถุงอีกไหมมีใส่คานี่อีกถุงไหม
ไม่มีเพิงพักไม่มีที่หลบแดดหลบฝนเลยนะคะ น้องๆก็จะต้องนั่งอยู่บนกองทรายจนตัวเปียกปอนแล้วก็แห้งไปพร้อมกับสายฝนนะคะ น่าสงสารมาก
อือฮึ
โอเคมันเหมือนเขาไม่ส่ง
มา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 
ไปเลยไปกินเลย ไปเลย
คนละฝูงกัน
โอเคเหมือนไม่ถูกกันโอเค
อืม
ซูมซูม
นั่นนะฮะ
ซูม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 หน่อย
เออ
โอเคสบายใจอ่ะ
<chuckles>
พอเห็นน้องหมาได้กินข้าวคลุกอกไก่ที่ผู้กองเนี่ยตั้งใจแล้วก็ยอมเหนื่อยที่จะหุงให้น้องๆเนี่ยก็รู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุขมากนะคะเป็นการทำบุญที่มันเห็นผลทันตาจริงๆนะคะแล้วก็จุดเนี้ยนะคะก็จะเป็นน้องหมากลุ่มหนึ่งนะคะที่ ผู้กองเคยเข้าไปในบ่อทรายเนี่ยแล้วมีปัญหากับเขาผู้กองก็เลยไม่เข้าไปแต่จะวางอาหารไว้ทุกครั้งที่ผ่านมานะคะแล้วคิดว่าตอนน้องๆจะต้องออกมาแล้วก็ได้กินอาหารแล้วก็ได้กินนะคะแล้วก็มาถึงบ่อทรายลีโอนะคะซึ่งบ่อทรายเนี้ยจะมีพี่วิทย์กับพี่ดาคนงาน2คนสามีภรรยาเนี่ยใจดีมากๆแล้วก็จะลงบ่อทรายบ่อนี้ไว้เยอะค่อนข้างเยอะเพราะจะต้องไปดูแลน้องหมาในจุดที่โรงงานร้างเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้เราเห็นด้วยตาเนี่ยน่าจะเกือบ20ตัวนะคะแล้วก็จะมีบ่อข้างเคียงอีกนะคะแล้วก็จะมีบ่อที่ผู้กองเนี่ยไม่ได้เข้าไป พี่ดากับพี่วิทย์เนี่ยก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ยน้องๆบ่อนั้นน่ะก็จะออกมารอที่ถนนประมาณช่วง 9 โมงเช้าพี่ดากับพี่วิทย์ก็จะไปให้เอาอาหารเม็ดไปให้อยู่แบบนี้นะคะแล้วผู้กองก็ทิ้งข้าวคลุกอกไก่เนี่ยไว้ให้อีกถุงนึงนะคะเพราะว่าจะมีบ่อใกล้ๆเนี่ยนะคะที่มีน้องหมาเป็นกลุ่มอยู่แต่ในบ่อของบ่อลีโอเนี่ยมีไม่กี่ตัวเอง
ลื่นผมตกใจเลย
ลื่นจริง
เออ
นะถ้าทางลื่นริมคลองนะจะอันตรายแต่ว่าตรงนู้นมันมีลูกรังไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
ที่คุยกันเนี่ยว่าถนนเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เราถนนมันลื่นมากแล้วมันไม่ค่อยมีลูกรังหรือว่าหินอะไรให้ยางเกาะนะคะเมื่อกี้ไถลไปไถลมาเกือบลงคลองไปแล้วนะคะก็เลยต้องตั้งสติบอกต้องตั้งสติแล้วก็ขับช้าๆหน่อยก็มาถึงบ่อทรายของน้องจุดๆๆตัวนี้วันนี้มาต้อนรับเลยนะคะ
ข้างหน้าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวได้กินลูก โอ้โหวันนี้หลายตัวเลย เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินลูก
วันนี้อยู่คอยกันพร้อมหน้าเลยนะคะบางรอบเนี่ยบ่อเนี้ยเข้ามาเนี่ยน้องๆก็ไปวิ่งเล่นตรงตามกองทรายที่อื่นแล้วก็ไม่เจอกันนะคะ บางบ่อเนี่ยอาหารหมดแล้วแต่บ่อเนี้ยเหลืออยู่1กระสอบครึ่งนะคะจากที่เราส่งไว้รอบที่แล้วก็จะเติมให้เพิ่มอีกนะคะเพราะว่าน้องๆบ่อเนี้ยก็จะแบ่งไปบ่อข้างเคียงอีก2บ่อเช่นเดียวกันนะคะก็ คนงานที่บ่อเนี้ยจะบอกว่าคนงานบ่อข้างๆอาจจะหิ้วถังมาแล้วก็จะมาขอแบ่งครั้งละ2โล3โลเพื่อไปเลี้ยงน้องหมาจรในบ่อเขานะคะก็ไม่เป็นไรแบ่งปันกันไปแล้วก็ที่น้องหมากลุ่มนี้รอคอยนะคะ
หนึ่งสองสามนะ หนึ่งสองสามข้าวอุ่นๆอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกโอเคโอเคโอเคลูกอ่ะมากินมากินเร็วๆโอ้โหชอบชอบเลย
<chuckles>
อ่ะโรยด้วยนี้โรยด้วยโรย โอ้โหโอ้โห
เทข้าวให้แล้วนะคะ ในข้าวเนี่ยก็หุงมากับเนื้อไก่ที่หั่นเป็นชิ้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีแครอท แล้วก็โรยด้วยหน้าอกไก่อีกชั้นนึงอีกนะคะ เป็นอาหารมื้อเลิศที่เขาได้กินเพียงแค่1เดือนนี้เท่านั้น 1 เดือน 1 ครั้งที่ผู้กองเข้ามานะคะ เท่านั้นเองนะคะ ก็ขอให้เขากินอย่างมีความสุข แล้วที่เหลือต่อจากนี้ไปก็เป็นอาหารเม็ดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้4 ปีก่อนเนี่ยนะคะ ที่ผู้กองยังไม่ได้เข้ามาเนี่ย เขาไม่มีอะไรกินหรอกนะคะ คนงานก็ บอกว่าไม่มีอะไรกิน แล้วลำพังคนงานเองก็ลำบาก และในบ่อหนึ่งเนี่ยจะมีคนงานแค่คนนึง2คน บ่อเนี้ยไม่มีคนงานค้างแรมอยู่ที่บ่อเลยนะคะ พอเลิกงานทุกคนก็กลับบ้านกันไปหมดนะคะ น้องหมาก็อยู่กันเอง ก็ยังดีที่ยังมีเพิงเล็กๆ ให้น้องหมาได้หลบฝนหลบแดดอยู่บ้างนะคะ แล้วก็มีที่วิ่งเล่น เรื่องน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วง เพราะมองลงไปเนี่ยน้ำเนี่ยใสสะอาดมาก น้องๆสามารถลงไปในตลิ่ง แล้วก็ไปกินน้ำเองได้
โอ้ยกินจนหายใจ เป็นอะไรหนูไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่าหอบหอบหอบ
น่าจะเป็น
อ่ะกินลูก โอเค
ก็เดินทางกันต่อนะคะ ฝนก็ไม่ยอมหยุดหายสักทีนะคะ ทั้งรถ ทั้งรองเท้า ทั้งตัวเราเนี่ย ทั้งเปียก ทั้งหนาว ทั้งเปื้อนโคลนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำก็หายเหนื่อย หายเปียก แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าซะก็เรียบร้อย ก็มาถึงอีกบ่อหนึ่งนะคะ น้องๆรอต้อนรับเลยทีเดียว
ระวังรถลูก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขากางเกงอ่ะโอ้โหได้กินไก่อะไร ฟังแม่ก่อนฟังแม่ก่อนไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินลูกให้กินให้กินไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
งาน2คนนะคะ ก็ใจดีวิ่งออกมาช่วยโต้งเนี่ยแบกกระสอบอาหารนะคะ ก็บอกว่าเขินๆนิดนึงไม่ได้ใส่เสื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ พอดีฝนตกอ่ะเขาก็คงเข้าที่พักไปแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำใจออกมาช่วยโต้งเนี่ยแบกทีละ2กระสอบไปเลยนะคะ ของใครสีอะไรเนี่ยก็ดูยี่ห้ออะไรก็ดูกันเองนะคะ ว่าลงเบาะไหนกันบ้างนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีที่ผู้กองเนี่ยเอากระสอบอาหารหมาเนี่ยใส่มาในยัดมาในตัวรถเนี่ยเต็มที่เลยนะคะ แล้วตอนที่ขึ้นรถเนี่ยผู้กองแบกเองเลยนะคะ เพราะว่าพระไม่อยู่ แล้ววันเนี้ยวันที่เข้าบ่อทรายเนี่ยโต้งก็ยุ่งมากนะคะ ทุกคนก็ทำงานกันหมด ผู้กองก็ต้องกลับบ้านมาเพื่อเอาอาหารเนี่ยใส่รถนะคะ แล้วก็หุงข้าว กับเนื้อไก่พยายามหุงให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็เนี่ยได้เห็นน้องๆกินแล้วก็มีความสุข
เดี๋ยว อันนี้มีอกไก่เดี๋ยว นี่มี
น้องๆก็ได้กินอกไก่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บอกเมื่อกี้พอดี memory ในโทรศัพท์ผู้กองเนี่ยเต็มต้องมานั่งลบระหว่างที่ขับ
มีไก่
รถมานะคะ
ลงไปทำไมในน้ำขึ้นมาเปียกลูก เปียกเปียกเปียกเร็ว มาหาแม่นี่แม่มีไก่เร็วเร็วโอ้โหโอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 อ่ะลูกลูกลูกอ่ะเทเทเทให้เพื่อนกินบ้างเดี๋ยวดิ ให้เพื่อนกินบ้าง
ถึงอีกบ่อนึงอีกแล้วนะคะบ่อนี้เป็นบ่อของเสมียนที่ชื่อน้องฝ้ายนะคะบ่อนี้มีไม่กี่ตัวแล้วก็บ่อนี้จะมีคนที่ค่อนข้างดูแลน้องหมาอยู่บ้างก็เลยจะทิ้งอาหารไว้แต่ละครั้งเนี่ยแค่1กระสอบหรือ2กระสอบเท่านั้นนะคะ
นี่ตัวสีน้ำตาลไม่ได้เลย
แล้วก็ น้องหมาเนี่ยอย่างที่ผู้กองบอกก็จะมีรถ10ล้อที่มาจอดเนี่ยใจดีก็จะเอาอาหารมาฝากเขานะคะแล้วก็จะเห็นว่ากระสอบอาหารเนี่ยหมดไปจากท้ายรถแล้วนะคะเหลือแค่1กระสอบท้ายรถเท่านั้นแต่ว่ายังมีในตัวรถอีกนะคะเพราะว่ายังมี บ่อของพี่โดแล้วก็บ่อสุดท้ายบ่อของพี่ใจดีอีกนะคะที่จะต้องแวะ
เดี๋ยวไปแวะให้นะ
ส่งนะคะเหลือน้อยก็ต้องให้กันไปตามน้อยเพราะว่ารถเราเนี่ย
เข้าฝูงไม่ได้ทำไมลูกอ่ะโอ้โหมีเกาะรถด้วย
บรรทุกได้เท่านี้
อ่ะลูก
แล้วก็อาหารที่พี่น้องส่งมาในแต่ละรอบ 1 เดือนเนี่ยก็ได้เท่านี้ได้เต็มที่เท่านี้แล้วนะคะส่วน2ตัวนี้เป็นหมามีเจ้าของนะคะจะเห็นว่าเขามีบ้านแล้วก็มีรถเจ้าของเขาจอดอยู่แล้วเขาก็แบ่งโซนกับกลุ่มเมื่อกี้นะคะผู้กองก็อดที่จะสงสารเขาไม่ได้เขาก็คงอยากกินก็เลย
อ่ะโยนไปตรงนู้น เพื่อนกิน อ่ะไหน
โยนให้ก็มันเลอะขี้โคลนก็เลยวางไว้ข้างบนมาถึงบ่อนี้ทำไมวันนี้เราไม่เจอน้องหมาเลยเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะคะเมื่อสัก2สัปดาห์ก่อนเนี่ยพี่โดโทรบอกผู้กองว่าน้องหมาบ่อเนี้ยกลุ่มเนี้ยนะคะถูกคนใจร้ายเนี่ยขับรถมาแล้วก็เอาไก่เนี่ยคลุกกับยาเบื่อมาวางนะคะนี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อเดือนก่อนที่ผู้กองเข้ามานะคะน้องหมากลุ่มเนี้ยเดิมจริงๆแล้วเนี่ยมีเป็น30ตัวเลยแล้วก็โชคดีมากที่ ครั้งที่แล้วเนี่ยเหลือแค่ 7-8 ตัวเองซึ่งผู้กองก็ถามพี่โดว่าตรงนี้มีตั้ง30กว่าตัวหายไปไหนพี่โดก็บอกว่าเขาย้ายไปบ่ออื่นแล้วที่เหลืออยู่ 7-8 ตัวนี้นะคะเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคนใจร้ายนะคะเอากระดูกไก่เนี่ยคลุกยาเบื่อมาแล้วก็มาโยนให้น้องๆกินน้องๆเนี่ย จาก8ตัวเนี่ยตายไป7ตัวนะคะพี่โดก็ขุดหลุมฝังแล้วก็เหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นวันนี้ผู้กองกับโต้งเนี่ยมาเดินดูว่ามีน้องหมาเหลืออยู่ไหมบ้างไหมก็ไม่มีเหลือเลยแล้วก็ไม่เห็นเลยพอไปถึงบ้านพี่โดเนี่ยก็เลยถามพี่โดนะคะพี่โดบอกว่าตายไป7ตัวแล้วก็เหลือแค่ตัวเดียวตรงนั้นตรงจุดนี้นะคะก็ขอไว้อาลัยกับน้องๆกลุ่มนี้นะคะแล้วก็ขอให้น้องๆไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ
ปกตินะลูกนะไปที่ชอบที่ชอบกัน
ไม่รู้ไปแอบร่มหรือเปล่าแต่แอบร่มต้องเห็นเลยเพราะคนแปลกหน้า
ถ้าได้ยินเสียงรถเนี่ยเขาจะต้องมาเห่าแล้ว
โอ้ยวางหมดทั้งกองเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร ไปที่ชอบที่ชอบลูกเอ้ยขอให้ไป เกิดในภพภูมิที่ดี
ที่มาเบื่อแล้วก็วางยาหมาให้ตายเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นพวกขโมยที่หวังจะมาลักทรัพย์สินก็คือเนี่ยเหล็กเหล่านี้ที่สามารถเอาไปขายได้นะคะเพราะว่าบ่อเนี่ยไม่มีคนงานเฝ้าอยู่เลยนะคะแต่ณวันนี้ผู้กองเห็นมีเหมือนเขาจ้างยามเนี่ยมาเฝ้าอยู่นะคะก็นี่คือเหตุผลที่เขามาวางยาเบื่อหมากลุ่มนี้นะคะมาถึงบ่อของพี่โด้นะคะแล้วก็ตอนวันที่พี่โด้โทรบอกเนี่ยผู้กองก็ถามเลยว่าเห็นเลขทะเบียนรถไหมทะเบียนรถคนที่เอายาเบื่อมาวางหมานะคะ
7 ตัว
7 ตัว
7 ตัวแสดงว่าหมดฝูงแล้วเนี่ย
โห ฝูงนั้น
ไอ้ขาวดำ มันเหลืออยู่ตัว
อ๋อเหลืออยู่ตัวเมื่อกี้ไม่เห็นเลยไม่ได้
พี่โดก็บอกว่าถูกวางยาเบื่อไปทั้งหมดเนี่ย7ตัวแล้วพี่โดก็เป็นคนขุดหลุมฝังตรงจุดนั้นนะคะแล้วก็เหลืออยู่ตัวเดียวเมื่อกี้เราไม่เห็นกันนะคะแล้วนี่คือ พวกอาหารเปียกหรือว่าแมวเลียเล็กๆน้อยๆที่พี่น้องส่งกันมานะคะผู้กองก็รวบรวมมาให้น้องสตางค์ลูกของลูกสาวพี่โดเพราะว่าบ่อเนี้ยมีน้องแมวแล้วก็น้องสตางค์เนี่ยเป็นเด็กๆก็คงจะป้อนแมวเลียให้น้องแมวของเขานะคะนี่คืออาหารที่เอามาลงบ่อพี่โดนะคะแล้วก็เดินทางกันต่อนะคะไปที่บ่อสุดท้ายบ่อของพี่ใจดีบ่อนี้มีเนื้อที่ตั้ง 2,000 ไร่นะคะผู้กองเคยเข้าไปในบ่อเนี่ยครั้งแรกที่มานะคะหมาจะอยู่กันตามกองทรายนะคะแล้ววันนี้ก็มีลูกหมาเนี่ย คนงานบอกว่า ไปเจอมาจากใต้บ้านร้างนะคะก็เลยรับมาเลี้ยงคลอกหนึ่ง10ตัวเลยลูกหมาเล็กๆนะคะก็เลยเนี่ยเหลือเท่านี้นะคะมาถึงบ่อสุดท้ายข้างในบ่อที่ผู้กองบอกว่ามีเนื้อที่ 2,000 ไร่เนี่ยผู้กองก็ถามวันนี้เห็นฝนมันตกผู้กองก็ถามคนงาน2คนนี้ว่าแล้วหมาอยู่กันยังไงคนงาน2คนก็บอกว่ามีสร้างเพิงพักไว้ให้นะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยที่มีจิตใจดีกันทุกคนเลยนะคะก็เหลือไก่ต้มมาถุงนึงแล้วก็ข้าวมาถุงนึงซึ่งข้าวเนี่ยยังอุ่นๆอยู่คนงานก็เลยบอกว่าขอเก็บไว้ให้น้องหมาจรในบ่อทรายข้างในบ่อพรุ่งนี้เช้าจะเอาไปให้ผู้กองก็บอกเก็บได้เลยเพราะว่า
ส่งมอบข้าวแล้วเนี่ย ที่
ข้าวเนี่ยมันยังเพิ่งตักออกจากหม้อมาอุ่นๆอยู่ก็มีเป็นบางถุงนะคะหมาในบ่อนี้ไม่ได้มีเท่าที่เห็นเท่านี้นะคะข้างในเนี่ยมีพื้นที่ตั้ง 2,000 ไร่จะเป็นภูเขาแบบเป็นกองทรายเป็นเขาเป็นภูเขาเล็กๆนะคะน้องหมาก็จะอาศัยกันอยู่ตามนั้นแล้วคนงานก็บอกว่ามีเพิงพักหลบที่หลบแดดหลบฝนให้สร้างไว้ให้นะคะก็ขอบคุณสำหรับคนที่มีจิตใจเมตตาและคนที่ทำร้ายน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะก็ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละนะคะกฎแห่งกรรมเนี่ยมันยุติธรรมเสมอนะคะใครที่ทำอะไรไว้ยังไงเนี่ยผลตอบแทนจะได้รับอย่างนั้นแล้วก็ได้รับทันตาเห็นด้วยนะคะก็ขอไว้อาลัยให้สำหรับน้องหมาจรในบ่อทราย7ตัวนะคะที่ถูกวางยาเบื่อตรงจุดที่คนที่คิดไม่ดีเนี่ยคิดว่าจะคงอยากจะเข้ามาขโมยเศษเหล็กหรือว่าข้าวของเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งมีการหายกันอยู่ นะคะแล้วก็ หมาเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ช่วยกันขโมยช่วยส่งเสียงเห่าทำให้พวกนี้นะคะเกลียดชังหมาที่เห่าเสียงดังเวลาที่เขาจะคิดมาทำไม่ดีในบ่อทรายนะคะแล้วยิ่งบางบ่อเนี่ยไม่มีคนงานอยู่เลยซึ่งผู้กองก็ได้แจ้งเตือนบ่อต่างๆที่มีคนงานอยู่ให้ระมัดระวังน้องหมาจร ในบ่อทรายเหล่านั้นนะคะซึ่งบางบ่อที่มีคนงานอยู่เนี่ย เขาก็คงไม่กล้าเข้าไปขโมยข้าวของอะไรนะคะแต่บางบ่อเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวของเครื่องมือต่างๆเนี่ยก็เป็นที่หมายปองของพวกขโมยเหล่านี้นะคะแล้วเนี่ยบ่อนี้ก็มีน้องแมวด้วยนะคะแล้วเราก็เดินทางกลับนะคะผู้กองก็มาส่งโต้งที่บ้านจริงๆแล้วต้องทำเวลามากวันนี้เพราะว่าผู้กองมีน้องแมวที่จะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อน 2 ทุ่มแต่ปรากฏว่าผู้กองกลับมาเกือบ 2 ทุ่มแล้วนะคะแล้วน้องหมาน้องแมวที่บ้านเนี่ยก็ อาจจะบางตัวเนี่ยอาจจะตากยุงอยู่นะคะ วันนี้วันหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอโทษน้องหมาน้องแมวที่บ้านด้วย เพราะว่ามันหลายหน้าที่หลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ แล้วก็มาเจอน้องลูกบวชนะคะ แล้วก็น้องหมาในบ้านเนี่ยที่บ้านก็ตากฝนกันอยู่ น้องชบาแก้วก็ยังวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ น้องวาเลนไทน์นะคะ อาจจะเห็นขนร่วงๆหน่อย ซึ่งจริงๆจะต้องไปหาหมอนะคะ ก็พอถึงบ้านเนี่ยก็เรียกน้องๆเข้าบ้านกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วกลับมาที่บ้านเนี่ยก็ฝนตกเช่นเดียวกัน หน้าบ้านก็เปียกแฉะไปหมด รองเท้าผู้กองเนี่ยก็ไปลุยขี้โคลนมาเละเทะหมด รถนะคะก็ต้องไปล้างอย่างดีเลย เพราะว่าไปลุยขี้โคลนมาอย่างหนักเลย พอกลับมาที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็ต้องมาดูแลน้องแมวที่บ้านต่อ ก็ต้องเก็บน้องแมวเข้าบ้านให้ครบทุกตัวนะคะ เพราะว่ายุงก็เริ่มมาแล้วนะคะ พอค่ำมืดมาเนี่ยน้องๆก็ค่อยๆทยอยเข้าบ้านกันอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอฝนตกเนี่ยบางทีเขาก็อยากอยู่นอกบ้าน อยากจะสูดอากาศนอกบ้านนะคะ ก็ต้องเนี่ยดึงกันบ้างผลักกันบ้างเข้าบ้านนะคะ เพราะว่ายุงเยอะนะคะ บางตัวก็ไม่ดื้อนะคะ ก็เนี่ยพอผู้กองกลับมาก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมาทันที ไม่ว่าน้องหมาน้องแมวก็จะมีน้องหมา2ตัว น้องเบิร์ดเดย์กับน้องคัพเค้กนะคะ ที่ได้เข้ามานอนในบ้าน แล้วก็อุ้มน้องชบาแก้วเนี่ยเก็บเข้าไปในบ้านนะคะ เพราะว่ายุงเริ่มเยอะแล้วนะคะ ยิ่งดึก แล้วก็ยังมีภาระกับน้องลูกบวชเนี่ยที่จะต้องใส่สายจูงนะคะ แล้วก็พาไปขับถ่ายไปอึไปฉี่ข้างนอกนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็พาเข้านอนนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีแก๊งของแม่แคมป์นะคะ วันนี้เจอแต่ลูกแม่แคมป์เพราะว่าฝนตกหนักมากนะคะ คิดว่าไปคงวิ่งหนีไปหลบฝนที่อื่นนะคะ ก็แต่ละวันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวหรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าน้องๆเนี่ยอดแล้วก็ลำบากจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งชาวกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนค่าอกไก่สำหรับน้องๆจำนวน 5,000 บาทนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยมีท่านหนึ่งนะคะ เคยสนับสนุนผู้กองอยู่ประจำนะคะ แล้วท่านหายไปรอบนี้ไม่ทราบว่าท่านไม่สบายหรือเปล่านะคะ ก็เป็นห่วงท่านอยู่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ และถ้าหากจะส่งอาหารเนี่ยผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ ท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ